เมื่อเร็วๆนี้ ณ วัดไตรมิตรวิทยาราม สภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์ร่วมกับสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ร่วมจัดงานแถลงข่าวเทศกาลถือศีลกินเจครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ในงาน เทศกาลงานเจ เยาวราชประจำปี 2555 ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คู่ฟ้ามหาบารมี โดยมีคุณทยาทิพย์สุวรรณรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเป็นประธานในงาน พร้อมด้วย นายธีรเดช สินทบเรืองชัย คนหนุ่มรุ่นใหม่ ทายาทห้างทองใบเยาวราช เป็นประธานการจัดงาน นายชัชกูล รัตนวิบูลย์ผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ นายพินิจ กาญจนชูศักดิ์ สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตสัมพันธวงศ์ พันจ่าอากาศเอกรุ่งโรจน์ สายันประเสริฐ ผู้กำกับการตำรวจสถานีตำรวจพลับพลาชัย 2 พร้อมร่วมสาธิตการจำลองอาหารเจสุดพิเศษ หมี่หูฉลามเจ 9 มังกรจักรพรรดิ และนำผู้ร่วมงานชิมเมนูเจสุดเลิศรส